Xiaomi ผงาดครองแชมป์ตลาด Wearable Band โลกในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า Times รายงานล่าสุดจาก Omdia เผยว่าในไตรมาส สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า ตลาด Global Wearable Band สายรัดข้อมือโลกมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดย Xiaomi เอช ที ที พี เอส colon slash slash times dot net slash search slash question mark q เท่ากับ Xiaomi จี เอส ซี tab ศูนย์ จี เอส ซี Q Xiaomi จี เอส ซี เพจ หนึ่ง แซงหน้า HUAWEI และ Apple ขึ้นครองตำแหน่งอันดับหนึ่ง ตามรายงานระบุว่า Xiaomi มียอดเติบโตสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนมียอดจัดส่งรวม ในไตรมาสนี้สูงถึง ห้าสิบจุดสอง ล้านชิ้นเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์แบบ วาย โอ วาย สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการ Fitness Trackers และ Smart Bands ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย.ผลิตภัณฑ์ระดับเริ่มต้นเช่น Xiaomi Band และ Redmi Band Series กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดโลก เนื่องจากผู้ใช้มองหาฟีเจอร์อัจฉริยะโดยไม่ต้องจ่ายในระดับสมาร์ทวอทช์พรีเมียม Omdia คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า และ เก้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมูลค่าตลาดกำลังสะสมอยู่ที่สมาร์ทวอทช์แม้ว่า Smartwatch จะคิดเป็นเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ของยอดจัดส่งในไตรมาสนี้แต่กลับสร้างรายได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าตลาดทั้งหมดกล่าวคือผู้บริโภคซื้อจำนวนชิ้นน้อยลงแต่ใช้จ่ายต่อชิ้นสูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้บังคับให้แบรนด์ต่างๆ ต้องปรับกลยุทธ์จากเดิม ที่เน้นเพียงสเปคฮาร์ดแวร์มาเป็นการสร้างระบบนิเวศเชื่อมโยงอุปกรณ์มากขึ้น โดยที่ Xiaomi ใช้ HyperOS เชื่อมต่ออุปกรณ์สวมใส่ เข้ากับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ของบริษัทอย่างไร้รอยต่อขณะที่ HUAWEI กำลังพัฒนาระบบสุขภาพแบบครบวงจรผ่านแอป HUAWEI Health ที่รวมฮาร์ดแวร์ การวิเคราะห์ข้อมูลและบริการสมัครสมาชิก ในขณะเดียวกัน Apple มียอดจัดส่งลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วน Samsung เติบโตเล็กน้อย และ Noise Brand จากอินเดียรั้งอันดับ ห้า แสดงให้เห็นว่าภูมิภาคนี้กำลังมีบทบาทเพิ่มขึ้นในตลาดสมาร์ทแบนด์โลก บทเรียนสำคัญคือสงครามสายรัดข้อมือโลก ไม่ได้วัดกันแค่ใครทำอุปกรณ์ดีที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับว่าแบรนด์ใด สามารถรักษาผู้ใช้ให้อยู่ในระบบนิเวศของตนได้นานที่สุด และตอนนี้ Xiaomi ดูเหมือนจะเข้าใจเกมนี้อย่างชัดเจน เปิดตัว Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra พี่ใหญ่ของซีรีส์ เค เจ็ดสิบ จัดเต็มสเปคแน่น ๆ เริ่มต้นราว เอช ที ที พี เอส colon slash slash www phone com slash redmi เค เจ็ดสิบ ultra official launch slash ผู้บริหารยืนยัน Xiaomi Mix Flip สมาร์ทโฟนจอพับทรงตลับพร้อมเปิดตัว เอช ที ที พี เอส colon slash slash www phone com slash the Xiaomi mix flip is launching globally later this month late June confirm slash ลือ Xiaomi สิบสี่ Pro จะมาพร้อมจอ สอง เค ขอบจอสุดบาง หนึ่ง มิลลิเมตร และความสว่าง เอช ที ที พี เอส colon slash slash www phone com slash xiaomi หนึ่งสี่ pro screen text room slash.